ตามันเนี่ย เนาะ ตามันไร้เดียงสามากเลยมันแบบ
สามวันเอง
จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรครับ
ไม่รู้ว่าอะไรดีอ่ะ
นี่ทางนี้ใจทางนี้ใจหายวาบเลยนะ
ครับ
ตั้งชื่อลูกอะไรดี
ลูกแพะครับ
อ๋อลูกแพะ ใจคอไม่ดีเลยกู
นี่ของคนนี่ของ
เอ้ย มีลูกสองคนอ๋อ ครับ
อันนี้ชื่อน้ำนม
นี่น้ำนม
อันนี้ต้องเป็นน้ำหนวก
น้ำและตัวนั้นน่ะ
แพะ
น้ำนมนั่นคนอุ้มมั้ง เอาเกี้ยวไก่ เกี้ยวไก่แล้ว
เขาเขาบอกว่าอยากดูหน้าพิธีกร
โอ้โหอย่าอย่าเห็นเลยอย่าเห็นเลยเออโทษนะครับคุณแบบดูเอ็นดูมากในใจคุณคิดถึงเมนูอะไรฮะ
หนูยังไม่ได้คิดเลยเนี่ยพี่คิดเมนูให้หนูแล้ว
แต่ถ้าพูดขึ้นมาคุณจะพูดว่า
น่าอร่อยอ่ะ
อะไรนะ
หมกหมก
บอกอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าวันนี้แค่ยังอีกอ่านกินอีกว่ะ
อะไรอ่ะ
นี่กำลังหวานเลย
เฮ้ยคุณต้องเอ็นดูเขา
เอ็นดูนี่ไงเอ็นดู
แล้วจะหมกทำไม
น่าจะหวานมาก
ยังไม่เลิก
อันนี้เขายังเขาเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วัน
สามวันเอง
เออสามวันเอง
สามวันนะครับ ห้าวันห้าวันค่อยหมกนะ
โอ้ดู
อะไรนะ
ฮะ
ห้าวัน
ห้าวันค่อยหมกครับ
เฮ้ยคุณต้องห้ามเขา
อันนี้ทำไม่ได้อันนี้คือ
หนักกว่าดิฉันอีกนะคะ
ครับเขาเป็น
เออ
ลูกแพะที่น่ารัก
เออ
ไอเดียงสาก็เหมือนมนุษย์เนาะ
เออเหมือนมนุษย์
ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปเจออะไรใน
โทษนะทำไมทำไมมือแบบเอะอะก็เข้าไปใกล้กัน
เอ่อต้องดูแลพี่
ฮะ
ต้องดูแลแพะ
ไม่คุณไม่ไม่คุณไม่คุณก็ต้องลูบลูบหัวแพะสิเนี่ยมือไปโดนเขาคืออะไร
อันนี้มันขนแพะไงพี่
ไม่ใช่ขนแพะคุณลูบตรงนี้
ไม่ขนแพะหล่นใส่มือเขา
ไม่เห็นผมไม่เห็นสักเส้นเดียว
เห็นปะ
เนี่ย โทษนะครับผมดูคุณสองคนดูเขินๆกัน
อะไรนะคะ
ทำไมเขาดูเขินๆมีอะไรฮะ
เขินตรงไหน
ไม่ได้เขินก็แค่แบบ
ไม่ได้เขินเลย
ใช่
มือมือเอาอีกแล้วนะมือเอาอีกแล้วนะ
จับแรงไม่ได้
นั่นไง เนี่ย
กำกับภาพชี้นำอารมณ์และทำให้สมอารมณ์หมาย
ไปดีกว่า